ว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
Kanid.net เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
ดูท่าทางน่ากลัวน่ากลัวแต่ง่าย ทำไมง่ายอ่ะ นักเรียน มันน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ยนักเรียนจะตอบได้เลยไหมเนี่ย ไม่ได้นะไม่ได้นะ ยังตอบไม่ได้เลยนะ นักเรียนก็คิดกรณีอีกเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ยาก คิดเลยกรณีที่หนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับเลขศูนย์ ส่งผลให้เป็นไง นี่มันเหมือนกันนะเนาะ ส่งผลให้ เป็นบวกทั้งคู่ก็ค่าสมบูรณ์ไม่ต้องใช้ตอบ x ลบ1ส่วน x ลบ2น้อยกว่าเท่ากับ0ตอบช่วงในจบแล้ว ตอบช่วงในเลยครับตอบช่วงในเลย ช่วงในตั้งแต่เลขหนึ่ง ไม่ถึงเลขสองนะ ตอบตั้งแต่เลขหนึ่งไปนะ แต่ไม่ถึงเลขสองล็อกเพราะว่าส่วนห้ามตอบสองอะ ใช่ไหมครับถ้าส่วนตอบสองมันก็ได้อะไรได้ศูนย์ แล้วใช้ได้หมดไหมดูสิ ไอ้นี่มันบังคับอยู่ต้องตอบตั้งแต่ศูนย์ไปอ่ะ โอ้ใช้ได้หมด กรณีที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อไปกรณีที่สอง x เป็นลบบ้าง x เป็นลบนักเรียนก็ใส่ลบทั้งคู่เลยเนี่ยใส่ลบทั้งคู่เลยนะ ก็ได้ลบ x ลบ1ส่วนลบ x ลบ2น้อยกว่าหรือเท่ากับ0โอ้ลบเยอะเกินทำไงอ่ะ ก็ดึงลบ1ออกนอกดึงลบ1ออกนอกลบหารลบได้ละ ได้บวกและแล้วก็เหลือ x บวก1ส่วน x บวก2น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ตอบช่วงในแกเนาะ ตอบช่วงใน ระบายทึบไม่ทั้งคู่เนาะ ไม่ทั้งคู่ ตอบช่วงในตอบตรงไหนเนี่ย ตอบ ลบ2กับลบ1ลบ2น้อยกว่าเนาะ ลบ1มากกว่าเนาะ ลบ2ห้ามตอบเนาะเพราะเป็นส่วน ระบายทึบที่ลบ1ใช้ได้หมดไหมนักเรียนคำตอบอะ ได้หมดไหม ได้หมดเพราะเขาสั่งว่าน้อยกว่าศูนย์นะเนาะ เขาสั่งน้อยกว่าศูนย์นะ ใช้ได้หมดอีกอะ ก็นำกรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองมาเขียนไว้ด้วยกันก็คือ เซต A เลย เขียนไว้เลยนะครับเซต A คืออะไร เขียนเลยเขียนเลยเขียนไว้ด้วยกันแล้วยูเนียนกันนะ ก็ลบ2ลบ1แล้วก็1แล้วก็2วงโปร่งที่ลบ2แล้วก็ ระบายทึบที่เลข1วงโปร่งที่เลข2นี่แหละตัวนี้คือเซต A ต่อไปเซต B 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 มีค่าสมบูรณ์อีกแล้วเลี้ยวตรงกลางอะ มีค่าสมบูรณ์นักเรียนก็แยกเขียนตามที่เราอ่านดิอ่านว่าไงเนี่ยอ่านว่าไงช่วยอ่านดิ ค่าสมบูรณ์ x มากกว่าหรือเท่ากับ1และ ค่าสมบูรณ์ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3อ้าวแยกเขียนเลยนะครับ ค่าสมบูรณ์ x มากกว่าหรือเท่ากับเลข1และ ค่าสมบูรณ์ x น้อยกว่าหรือเท่ากับเลข3มากกว่าตอบช่วงนอกน้อยกว่าตอบช่วงในใช่ไหม ก็ได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ1หรือ x ตั้งแต่ลบ3ถึงเลข3ใส่วงเล็บเหมือนกันก็ได้นะ นำมา intersection กันตอบตรงไหน ต้องอยู่ทั้งตัวหน้าด้วยและอยู่ทั้งตัวหลังด้วย ก็ลบ1ลบ3 1แล้วก็เลข3น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ1มากกว่าหรือเท่ากับเลข1ตั้งแต่ลบ3ไปจนถึงเลข3นี่นะ อ้าว intersection กันได้ตรงไหน ก็ได้ตั้งแต่ลบ3ไปจนถึงลบ1ตั้งแต่1ไปจนถึงเลข3เนี่ยตัวนี้คือเซต B จับเซต B ขึ้นไปใส่ที่โจทย์ถาม A A complement union B มีลบ3ใช่ไหม แล้วก็มีเลข3ตั้งแต่ลบ3เนี่ยนะ ไปจนถึงลบ1ไปจนถึงลบ1ตั้งแต่1ไปจนถึงเลข3นี่คือน้อง B A complement อยู่ตรงไหนอะ A complement ก็นอก A นักเรียนเนี่ยนอก A เนี่ยนอก A ก็ไม่รวม ไม่รวม ไอ้นี่ไม่รวมก็รวมสินอก A รวมมาทางขวา ไอ้นี่ไม่รวมก็รวม นี่คือนอก A นอก A ยูเนียนกับ B ตอบบริเวณไหนนะช่วยดูที่หน้า โอ้ยาวทั้งเส้นเลยใช่ไหมเนี่ย B เป็นตัวเชื่อมต่อหมดเลยเนี่ยใช่ไหม ยูเนียนกันตอบได้ทั้งหมดเลย คำตอบของอันนี้ก็คือทั้งเส้นนักเรียน ทั้งเส้นนี่เดี๋ยวนี้เขาเขียน อย่างนี้นะนักเรียนเนี่ยเขาเขียนเซตของจำนวนจริงโลก สัญลักษณ์นี้เขาไม่เขียนกันแล้วนะ แต่นี้ข้อสอบเก่าเขายังเขียนอยู่ ในหนังสือใหม่เราจะเขียนเซตของจำนวนจริง ตอบตัวเลือกที่4นะ ตอบตัวเลือกที่4อ้าวนักเรียนข้อนี้เห็นชัดเลยเนี่ย เห็นชัดๆเลยอะไร นักเรียนเห็นไหมเห็นชัดไหม เห็นชัดๆเลยก็คือตัว x เป็นลบได้ไหมเนี่ย เอ๊ะเป็นได้ไหม ค่าสมบูรณ์มันตอบว่าไงนะ ค่าสมบูรณ์มันตอบบวกหรือศูนย์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นบวกหรือศูนย์จะน้อยกว่าลบได้ไหม ไม่ได้ สรุปแล้วรู้คร่าวๆเลยเนี่ย x ไม่ตอบลบ และ x ไม่ตอบอะไรอีก x ไม่ตอบศูนย์ x ไม่ตอบศูนย์นะ เพราะถ้า x เป็นศูนย์ก็ได้ศูนย์ จำนวนบวกน้อยกว่าศูนย์มีไหม ไม่มี รู้คร่าวๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเขียนไว้เลยก็ได้ว่า ขณะนี้นะรู้เลย x ตัวนี้รู้คร่าวๆว่ามากกว่าศูนย์ เมื่อมันมากกว่าศูนย์คูณกับ6ก็ได้จำนวนบวก ค่าสมบูรณ์น้อยกว่าจำนวนบวกอะตามทฤษฎีมันว่าไง มันก็บอกว่า x กำลังสองลบ 5x มากกว่า ลบ 6x แล้วก็น้อยกว่า 6x เมื่อเป็นเช่นนี้ทำไงครับ อยู่ๆจะมายุบให้ x เหลือตัวเดียวเนี่ยได้ไหมเนี่ยมีกำลังสองด้วยกำลังหนึ่งด้วย ไม่ได้เนาะ เมื่อไม่ได้ทำไง เมื่อไม่ได้ก็แยกเขียนตามที่เราอ่าน นะก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ 5x แล้วก็ มากกว่าลบ 6x และ x กำลังสองลบ 5x น้อยกว่า 6x เสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็จัดใหม่ 6x ไปข้างนี้ก็ได้บวกก็กลายเป็น x กำลังสอง ได้บวกนะก็เป็นบวก x มากกว่า0ข้างนี้ก็มาเป็นลบก็ได้ x กำลังสองลบ 11x น้อยกว่าเลข0ก็ดึงตัวร่วมออกเปลี่ยนเป็นรูปผลคูณใช่ไหม ได้ x คูณกับ x บวก1มากกว่า0และ x คูณกับ x ลบ11น้อยกว่า0ก็มากกว่าตอบช่วงนอกน้อยกว่าตอบช่วงในใช่ไหมครับ เขียนไว้บนเส้นเดียวกันเลยเนี่ยเส้นจำนวนเดียวกัน ต้องอยู่ที่นี่ด้วยและที่นี่ด้วยก็นำมา intersect กัน เขียนเลยนะครับ ตรงนี้อยู่ระหว่าง0กับลบ1ตอบช่วงนอกลบ1ก็ลบ1ก็อยู่ทางซ้าย0ก็อยู่ตรงนี้เนาะขวานะ ตอบช่วงนอก ต่อไป อยู่ระหว่าง0กับ11ใช่ไหม0กับ11 11ก็อยู่ขวามือ ช่วงในนะครับตอบช่วงใน ระหว่าง0กับ11ต้องอยู่ทั้งเส้นล่างและเส้นบนน่ะบริเวณไหนอะ ก็ซ้ำกันบริเวณนี้เนี่ยซ้ำกันบริเวณนี้ ก็อยู่ระหว่าง0กับ11นั่นเอง0กับ11นั่นเอง คราวนี้ระหว่าง0กับ11มันขัดกับที่เราคิดคร่าวๆไว้ป่ะ ขัดกันไหมเนี่ยนักเรียนดูสิ มากกว่า0อ้าวใช้ได้ใช่ไหม ถ้าเกิดมันมีลบออกมานักเรียนก็ตัดทิ้งเลย นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เซตคำตอบ เซตคำตอบคือ เซตคำตอบคือ ก็เซตของ x โดยที่ x มากกว่า0และ x น้อยกว่า11ต่อไปข้อ23นักเรียนเห็นอย่างนี้ปุ๊บ เขียนโจทย์ใหม่เลยเนี่ย หน้าตาคล้ายกันมากเลยใช่ไหมเนี่ยตัวล่างตัวบนน่ะ เขียนโจทย์ใหม่เป็น3เท่า ค่าสมบูรณ์ x ลบ1ได้ไหม ได้หรือเปล่า1ลบ x กับ x ลบ1เท่ากันไหมค่าสมบูรณ์อะ เท่าสลับที่ได้นะ ก็ได้ x ลบ1เนี่ยมันจะได้รูปร่างหน้าตาเหมือนกันทุกประการเลย พอได้อย่างนี้เสร็จ มันมีค่าสมบูรณ์ตัวเดียวก็ง่ายเลยกรณีที่1เริ่มเลย x ลบ1เป็นบวกไม่ตอบ0เพราะมันเป็นส่วนด้วย นะ เป็นส่วนตอบ0ไม่ได้ไง ก็เลยบังคับแค่เป็นบวกอย่างเดียว เป็นบวกปุ๊บก็บังคับว่าถอด square root ออกมาได้เลย ไม่ต้องใส่อะไรเลย นี่ไม่ต้องใส่อะไรเลยนักเรียน น้อยกว่าลบ x เรียบร้อยก็หารกันได้เลย หารแล้วไม่ต้องเขียนอะไรหรอกเพราะว่าตัวนี้มันบังคับแล้วต้องมากกว่า0ถ้าไม่มีตรงนี้นักเรียนต้องบอกว่าห้ามตอบ1ตรงนี้มันบังคับไว้แล้ว นะครับ สรุปแล้วก็ได้ x มากกว่า1หารกันเรียบร้อยก็ได้3น้อยกว่าลบ x นักเรียนก็จัดใหม่สิ x มากกว่า1และ จัดใหม่ x มาข้างนี้3ไปข้างนี้ก็ x น้อยกว่าลบ3 x น้อยกว่าลบ3 x มากกว่า1เจอกันบ้างไหมเนี่ย x มากกว่า1ไปทางขวา x น้อยกว่าลบ3ไปทางซ้าย ไม่เคยเจอกันเลยนะ ไม่เคยเจอกันเลยเพราะฉะนั้น x ไม่มีค่าลูก x ไม่มีค่าเรียบร้อยแล้ว ข้อที่1 x ไม่มีค่าต่อไป กรณีที่2 x ลบ1น้อยกว่า0 x ลบ1น้อยกว่า0ถ้าน้อยกว่า0ก็ น้อยกว่า0ก็ตอบติดลบเป็นจำนวนลบอยู่ตอบติดลบ ก็ได้ลบ3ค่าสมบูรณ์ก็ไม่ต้องใช้แล้ว เราใส่ลบไว้หน้าแล้วนะ ค่าสมบูรณ์ไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นจำนวนลบใส่ลบก็เป็นจำนวน ได้ x ลบ1หารด้วย x ลบ1น้อยกว่าลบ x ก็หารกันได้อีกแล้วนี่หารกันได้อีกแล้ว สรุปแล้วได้ x น้อยกว่า1และ จัดใหม่ก็ x น้อยกว่า3 x น้อยกว่า1และ x น้อยกว่า3เจอกันบ้างไหม เจอตรงไหนนะ น้อยกว่า1นะใครมองไม่ออกก็เขียนเส้นจำนวน สรุปแล้ว x น้อยกว่า1นั่นเอง เสร็จแล้วค่าของ x ก็ตอบ ข้อ 3เพราะว่ากรณีที่1ไม่มีคำตอบ
ว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
จงหาเซตคำตอบของนะแบบนี้ยังไม่เคยตอบนะครับ ข้อนี้ วิธีคิดนักเรียนทำงี้ ก็เข้าหลักเราว่าทำตัวกลางให้เหลือ x ง่ายๆไม่ได้ใช่ไหม ต้องทำไงครับ แยกเขียนตามที่เราอ่าน เราอ่านว่าค่าสมบูรณ์ x ลบ1มากกว่าหรือเท่ากับเลข2และ ค่าสมบูรณ์ x ลบ1น้อยกว่าเลข3ค่าสมบูรณ์มากกว่าก็ตอบช่วงนอก น้อยกว่าตอบช่วงใน ก็เลยได้ x ลบ1น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2หรือ x ลบ1มากกว่าหรือเท่ากับเลข2และ ค่าสมบูรณ์น้อยกว่า3ก็แปลว่า x ลบ1มากกว่าลบ3และน้อยกว่า3ใส่วงเล็บเสีย จัดการจัดรูปใหม่ ก็ได้ x น้อยกว่าย้ายมาบวกใช่ไหม ก็เหลือลบ1ย้ายไปบวกก็ได้ x มากกว่าหรือเท่ากับเลข3นำ1บวกตลอด1บวกตลอดก็เหลือลบ2 1บวกก็ได้เลข4ต้องอยู่ที่นี่ด้วยและอยู่ที่นี่ด้วยก็นำมา intersection กัน เขียนลงบนเส้นจำนวนเลยจะได้ดูง่าย ก็มีลบ2น้อยสุดลบ1รองลงมา แล้วก็มีเลข3แล้วก็เลข4น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ1ก็ไปทางซ้าย มากกว่าหรือเท่ากับ3ก็ไปทางขวา อยู่ระหว่างเนี่ยอยู่ระหว่างนักเรียน อยู่ระหว่าง ต้องอยู่เส้นล่างด้วยและอยู่เส้นบนด้วยก็ intersect กันเนี่ย intersect กันนักเรียนเนี่ยเรียบร้อย ก็วงโปร่ง แล้วก็ระบายทึบ ระบายทึบแล้วก็วงโปร่ง ตรงเลข4นี่วงโปร่งนะ สรุปเซตคำตอบคือ เซตคำตอบคืออะไรก็ช่วงเปิดลบ2ปิดลบ1หาช่วงก็ใช้ยูเนียนเชื่อม ตั้งแต่เลข3ถึงน้อยกว่า4ต่อไปข้อที่2ข้อที่2นี่ ค่าสมบูรณ์แล้วก็ซ้อนด้วยค่าสมบูรณ์อีกทีน้อยกว่า2อ่ะ นักเรียนทำไงอย่างเงี้ย ก็ ค่าสมบูรณ์การลบสลับที่ได้ไหม ได้ก็สลับเลยก็ได้ สลับที่เลยก็ได้ค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์ x บวก1เนี่ยเทอม x มันจะได้ไม่ติดลบไง ก็ลบ5น้อยกว่าเลข2อ้าวนึกซิทำอะไรได้เนี่ยต่อไปอะ เรามีทฤษฎีว่าค่าสมบูรณ์น้อยกว่าจำนวนบวก ตอบช่วงในใช่ไหม ตอบช่วงใน นี่ทำตามทฤษฎีเลยไอ้หมอเนี่ยตอบช่วงใน ก็ได้ค่าสมบูรณ์ x บวก1ลบเลข5อยู่ระหว่างลบ2กับเลข2ตามทฤษฎีนะมันบอกว่าต้องอยู่ระหว่าง ถ้าน้อยกว่า ต่อไปทำไง นักเรียนก็ทำเลข5ให้หมดไป นำ5บวกเลยใช่ไหม นำ5บวกตอบเท่าไหร่ครับ ก็ตอบ3ค่าสมบูรณ์ x บวก1 5บวกก็ตอบเลข7ก็เหมือนเมื่อกี้อีกแล้ว ตรงกลางทำให้เหลือ x ง่ายๆได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ก็แยกเขียนตามที่เราอ่านว่าไง ค่าสมบูรณ์ x บวก1มากกว่า3และ ค่าสมบูรณ์ x บวก1น้อยกว่าเลข7เสร็จแล้วตามทฤษฎีอีกแล้ว ค่าสมบูรณ์มากกว่า3ก็ตอบช่วงนอก ค่าสมบูรณ์น้อยกว่า7ก็ตอบช่วงใน ตามทฤษฎีนะครับ ก็จะได้ x บวก1น้อยกว่าลบ3หรือ x บวก1มากกว่าเลข3และ x บวก1เนี่ยอยู่ระหว่างลบ7กับ7ลบ7กับ7เราต้องนึกว่ามันมีทฤษฎีไหมไม่มีทฤษฎีก็ไปหาบทนิยามแค่นั้น นี่ทำตามทฤษฎีนะ เสร็จเรียบร้อยนำ1ลบ1ลบ ก็จะได้ x น้อยกว่าลบ4หรือ x มากกว่าเลข2ตรงนี้ก็นำ1ลบก็ได้ลบ8นำ1ลบก็เหลือเลข6ต้องอยู่ที่นี่ด้วยและอยู่ที่นี่ด้วยก็นำมา intersection กัน ตอบเท่าไหร่ครับ ก็เขียนลงบนเส้นจำนวน มีเลขอะไรบ้างนะลบ8น้อยสุดลบ4แล้วก็เลข2แล้วก็เลข6มากสุดเนาะ น้อยกว่าลบ4ก็มาทางซ้าย มากกว่าเลข2ก็ไปทางขวา อยู่ระหว่างลบ8กับเลข6อยู่ระหว่าง อ้าวซ้ำกันตรงไหน ซ้ำกันนะต้องอยู่ทั้งเส้นล่างและเส้นบนก็ซ้ำกันบริเวณนี้ บริเวณนี้ ตอบ เปิดลบ8เปิดลบ4เปิด2เปิดเลข6เขียนเซตคำตอบสิ เซตคำตอบคือ เขียนแบบปีกามั่งก็ได้เขียนแบบปีกาเขียนไง ก็เซตของ x โดยที่ x มากกว่าลบ8และ x น้อยกว่าลบ4หาช่วงใช้อะไรเชื่อม หรืออะไรก็เหลือ x มากกว่า2และ x น้อยกว่าเลข6แล้วก็ปิด สลับที่ก่อนก็ได้เนาะ ข้อ3ก็สลับที่เลยในค่าสมบูรณ์ ก็ค่าสมบูรณ์ของค่าสมบูรณ์ x ลบ2แล้วก็ลบด้วยเลข1มากกว่า3มากกว่า3ตามทฤษฎีบอกว่าไงเนี่ย ข้างในนี้ต้องตอบช่วงนอกใช่ไหม ตามทฤษฎี ก็ได้ค่าสมบูรณ์ x ลบ2ลบ1น้อยกว่าลบ3หรือ ค่าสมบูรณ์ x ลบ2ลบ1มากกว่าเลข3นี่คือทำตามทฤษฎี จัดใหม่เลย จัดใหม่เลยก็จะได้ค่าสมบูรณ์ x ลบ2น้อยกว่าลบ2หรือ ค่าสมบูรณ์ x ลบ2มากกว่ามาข้างนี้ก็ได้เลข4นี่เกิดอะไรขึ้นนี่ ช่วยดูสิ ค่าสมบูรณ์แล้วน้อยกว่าลบ2มีไหม ค่าสมบูรณ์มันแปลว่าบวกหรือ0ใช่ไหม ไม่เคยน้อยกว่าลบเนาะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ x ไม่มีค่า x ไม่มีค่านะ หรือถ้าพูดเป็นเซตก็เซตว่างแหละ ข้างซ้ายได้เซตว่าง ต่อไปก็หาข้างเดียวแล้วก็ตอบเลย อันนี้ก็หมูเลยใช่ไหมเนี่ยค่าสมบูรณ์มากกว่า4ตาม ทฤษฎีบอกว่าตอบช่วงนอก ก็ได้ x ลบ2น้อยกว่าลบ4หรือ x ลบ2มากกว่า4แค่นี้เอง จัดใหม่แล้ว ตรงนี้ไม่ต้องคิดแล้วนะไม่มีค่าแล้ว จัดใหม่ก็ได้ x น้อยกว่า ลบ2หรือ x มากกว่าเลข6เสร็จแล้วเซตคำตอบคือ เซตคำตอบคือเขียนแบบช่วงบ้าง น้อยกว่าลบ2ก็ลบ infinity ลบ2ก็ น้อยกว่าลบ2ก็วงเล็บเล็ก ขาดช่วงใช้ union เชื่อม มากกว่า6ก็วงเล็บเล็ก infinity ต้องวงเล็บเล็กเสมอ ตรงลบ infinity กับ infinity นี่ต้องวงเล็บเล็กเราไปไม่ถึงมันนะ ไอ้ infinity กับลบ infinity เนี่ยมันเหมือนเป็นขอบของจำนวนจริงนะเราไม่ไปถึงมัน จึงใช้วงเล็บเล็ก
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร